ภูวดลนำตั้งไว้ราชาใหญ่ผู้ใจดี มเหสีคือนันทาอยู่มาเคียงยาว
ถวายบังคมเพคะ
ปิ่นทองคือเจ้าลูกชายเดียวของพ่อแม่ หน้าตาดีแท้ๆแต่เมียซ้อนหากบ่มี ข้าพเจ้าเองคือเจ้าเมืองภูวดล ได้ปกครองเมืองพิลามากว่านานหลายฟ้าหลายปี ประชาชนอยู่ดีกินดีเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร
ใช่ครับ แต่ได้พอ
น้องนันทาเอ๋ย
ถือเอาซอยกันของฉันหนัก
โอ้ยเนาะ
เออ เออ
เราสองคนตอนนี้เปรียบเสมือนไม้ไกลฝั่งน้ำไกลห้วย จักสิไปวันนี้ในวันพรุ่ง พี่ก็เลยคิดว่าอยากเห็นหน้าหลาน ตอนนี้ปิ่นทองใหญ่เป็นบ่าวแล้ว สมควรสิอภิเษกได้แล้ว หรือว่าน้องคิดว่าแนวใดล่ะ
น้องคิดคือกันเลยเพคะเสด็จพี่
คิดคือกันเด้อน้อง
แม่นแล้วเพคะเสด็จพี่ ปิ่นทองลูกชายของเฮาน่ะ ใหญ่เป็นบ่าวมาหลายปีแล้ว แต่ยังบ่ทันได้มีชู้มีแฟนอยู่เพคะเสด็จพี่
คุณเอ๋ย
เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ก็จะมาจับบ่เกรงใจทรงผมหน้าม้ากับชุดเซ็กซี่ของฉันเนาะ จะได้จะมาขุนมือเมื่อมาดิแม่
ไปเอาชุดมาจากไส
ชุดครูหมอนอิงเอาให้ ชุดน้องอุ๋งอิ๋งอะนะ ที่แรกอุ๋งอิ๋งมาสิใส่
ใส่ชุดนี้ดิ
อุ๋งอิ๋งบ่ใส่ก็เลยกลายเป็นอุ๋งอังใส่
ตอนนี้สวยแล้ว ปิ่นทองไปใส่ห้อง
เอา พักปิ่นทองบ่ทันได้ลุกอยู่ติ
ยังเลย
เอามาว่าเราลุกสวยตายตับตายปอดว่าแต่ละครั้งเนี่ย อู้ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ กระลอยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง อะเด้งดึง เด้งดึง เด้งดึง อะเด้งดึง เด้อดังเด้อ เด้อ เด้อดังเด้อ
พ่อเสด็จเลย
เฮ้ย ผู้จักว่ามันแย่กัน มันยืนแย่ตายยังอยู่ออกมาทำไม เห็นบอกความเซ็กซี่ของเขานั่นน่ะ มาเร็วๆ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแม่นั่งรออยู่นี่ บนบัลลังก์ห่างๆ นี่
อยากจะว่าองค์น้องเอาให้ ย้อนคิดหลายนำแฟนเพิ่น แก้มเปิ้นมันละเกิน เขินจนบิดลองมอง ยามน้องมักส่องมา อยากมีมนต์บังแต่เวลา สิเสเฝ้าให้นางลง เออ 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 เอ้ย โอ้ละน้อยน้อยโย ให้นางน้อง และนาง อาย
สุขมาภารกิจของคำที่นี่มอบหมายหน้าที่กับพระเอกหนุ่มที่เกิดพลัง บอยศิวดล พร้อมด้วยธิดาอุ๋งอิ๋งรัตนพร
บอยศิวดลสวัสดีครับ ขอเสียงคนอีสานคนหน้าตาดีแน่แล้ว แม่น้องสาวข้างนำคำนั้นหลงจะแล้วมาเสียทางในแนวจะยิงแก้วยิ้มใสแม่แม่นไปมาถึงใจกันแท้โอ้ยแม่บ่ไหวสั่งเป็นให้แต่น้องก็สวยใจไม่คนละต้องวางปากไปกันน้ำตาน้องมองมายิ้มเห็นใส่ตาปิ่มยังจะยิ้มใส่ผู้ยิ้มใส่แม่นางอ้ายไม่จะชักไปไปที่ใส่ตาโคตรแต่ลาบ่ย้ำเห็นตะวันปานมาใจใจไทยลงกันดีถ้ามีมนต์ดังคนแพงถ้ามีมนต์ดังคนแพงจะแต่งให้แฟนแหลกน้ำตา จะเป่าไรบนคาถาจะเป่าไรบนคาถาให้แก้วตาลงหัวขมำจะทำให้เธอลืมคนคอยมาถึงทางในใจใจรู้ไหมมันกระวนกระวายรู้มาในหัวใจมันเจ็บจริงแต่น้อยค่อยทางแม่นเพื่อพระตรงจากใจของพี่ย้อนหลังไหวว่าแต่ได้สุดไม่เอาบ้างแม้สิได้มือยังบอกบังน้ำตาน้องคนละของทางใจน้องพี่โก้บอกบอกมาดีขั้นบ่ได้เสนาไปวางทางเปรียวหลอกอายจะจำเก็บความที่ได้ กันเดียวชนนายแต่นายกันเดียวชนนายแต่นายแต่มาแทนบ่ได้บ่ได้ทางบ่ดียิ้มที่กันดีใจบางคน ยิ้มที่กันดีใจบางคนสุขละมองเสียใจพี่อายหน้าทางสถานนายทางอายหน้าทางสถานนายทางอายเจ้าเจ้าคุณฝ่ายตะแบกน้อง ฟังในเจ้าของกระผมยำเงาจะมาได้ทำน้ำไอ้อยากถามว่าเหตุยังจะสิบที่เจ้าเหตุอย่างไรใจบอกไอ้สิไว้ก่อนถึงหัวใจบอกไอ้สิไว้ก่อนถึงหัวกันจะมาหักช่วยเลยบ่มาไอ้ก็บ่มาไอ้มาไอ้ Thank you.
สารงานก่อนและต่อปี พระเอกหนุ่มแชมป์45 สมัยจากดวงเพลงชิงคุณ พระเอกหนุ่มชานนท์
สาวคนงามเจ้ามากำลังกับไปนอมีไปนอคนที่มา เป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่ อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง มายังให้ส่งซิกบอกมา เป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังพอมีคู่หรือว่า คนจอ ที่เฝ้ามองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจนหลงฮอดก่อนลำขออยากโหดเวทีไปเว้านำหักสาวก่อนลำคืออยากขอเบอร์โทรโหดมันโลดแท้ละน้อหัวใจ เห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีไอายเป็นกระเตอกระเทินอยากเว้านำเพิ่นเด็กผู้สาวคนงาม อ้าวจากผู้สาวฟังรับจะมีสู่ละบอมีแฟนละบออยากขอบอกให้ทันรับต้องงามหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นวินในนั่งเคียงเจ้าหอดยามเศร้าพักวงอายสิมาหอดยามนาหยุดบ่อายสิแวได้บ่สาวให้ส่งยิ้มตอบแน่หรือเจ้าบ่แค่ผู้บ่าวหมอลำ ย้อนใจสั่งย้อนสาวก็รับมาโตไอบอกว่าหัวใจสั่งย้อนสาวก็รับมาโตไอบอกว่ามีงานทางอย่าลืมเด้อซื้อวงฝ่ายรักส่งมาคงใจสู้คงแก็บเปิดเปิดรับกันขอสู้ทีอยากตนเวทีไปนำเจ้า ขอบคุณกำลังใจครับ
ฝากศิลปินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไว้ในความเมตตาของแฟนๆขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกบทเพลงด้วย